สวัสดีเช้านี้นะคะ วันนี้พามาอัปเดตนะคะ ก็เช้านี้ก็จะกินข้าวแล้วก็เดินทางกลับค่ะ หมดเวลาของการพักผ่อนนะคะ นะคะ กลับไปสู่ ชีวิตจริง แล้วก็ ขอให้หลังจากนี้ก็อย่าให้เราคิดมากเลยเนาะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่พ้นละค่ะ เพราะว่าคนเรามันต้องดำเนินชีวิตต่อไปเนาะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือรอบบริเวณโรงแรมที่แม่ตุ๊กพักนะคะ อันนั้นก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็โรงแรมเช่นเดียวกันนะคะ ร้อยห้าสิบห้องนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นทัวร์จีนเข้ามาพักนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองรถบัส เพื่อเดินทางออกนะคะ ด้านหลังนู้นก็จะเป็นสนามโกคาร์ทนะคะ โกคาร์ท แข่งเมื่อวานเนี่ยโอ้โห อย่างมันเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงให้ดูนะคะ วิดีโอนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ พอดีแม่ตุ๊กเพิ่งตื่นจากที่นอนนะคะ วันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ เราพักผ่อนได้สามวันนะคะ สามคืนนะคะ พาลูกมาเที่ยวก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเทอมค่ะ แล้วก็ เหมือนเราไม่ได้มาเที่ยวหรอก มาเหนื่อย ถ้าจะหยุดพักผ่อน พักผ่อนจริงๆมันต้องพักที่บ้านค่ะ นะคะ มาที่นี่ก็ เหนื่อยค่ะ นะคะ การสัญจรก็โอ้โหพลุกพล่าน คนก็เยอะ เราอาจจะไม่ค่อยชอบอย่างนี้ก็ได้ นะคะ ก็วันนี้ก็เดินทางกลับละ หมดเวลาเที่ยวแล้วค่ะ นะคะ ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสก็จะมาใหม่ แต่ว่าไม่รู้จะตอนไหนนะคะ อาจจะมาปี ปีหนึ่งครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ หาเวลาให้กับตัวเองแล้วก็ พาลูกมาเปิดหูเปิดตาค่ะ มาบ่อยก็ไม่ได้ มาทีหมด เป็นหมื่น ไม่เยอะกว่านั้นละค่ะ เพราะเราตั้งงบไว้ไม่ห้ามเกิน ห้ามเกินสองหมื่นเนาะ ต่อปีนะคะ พาลูกเที่ยว งบมันต้องมีไว้อะค่ะ กลับไปก็เจอสภาพหลอบเดิม อันนี้เมียฝรั่งนะ เมียฝรั่งที่ต้อง คิดหนักเรื่องเงินนะคะ ใครไม่เป็นเราก็ไม่เข้าใจหรอกเนาะ ส่วนมากเมียฝรั่งก็จะเข้าใจกันเอง ถ้าเกิดว่า มันผ่านอะไรมาคล้ายกัน นะ ก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันนะเพื่อนๆ เพิ่งตื่นเดี๋ยวจะไปออกไปกินข้าวแล้วค่ะ แล้วก็เตรียมของเดินทางกลับ คิดถึงบ้านแล้ว แล้วก็ สวน เราต้องให้น้ำสวนไม่รู้เป็นไงบ้าง ฝนไม่รู้ตกหรือเปล่านะคะ ก็จะให้แม่ ให้แม่ให้น้องดูให้บ้านนะคะ แต่ว่า มันก็ให้เขาดูแต่หมากับแมวให้นะคะ แต่สวนเราไม่ได้ให้เขาดูแลนะคะ เพราะว่า อาจจะ ไม่อยากสร้างภาระให้เขามากมายนะคะ ก็คือเขาก็มีงานของเขาอยู่แล้วนะคะ อืม เพื่อนๆรู้ไหมการเป็นเมียฝรั่งอย่างแม่ตุ๊กนะ โทษนะคะมือบัง หลายคนอะที่ได้สามีชาวต่างชาตินะคะ เขาก็จะมีเงินให้แม่เขา เงินเดือนนะคะ แม่เขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรหรอกค่ะ ไปตลาดนัดพักผ่อน แต่สำหรับแม่แม่ตุ๊กไม่ใช่นะคะ แม่ตุ๊กไม่มีเงินเดือนให้ อยากจะมีให้นะคะ อยากให้เขาได้มีความสุข ได้เก็บเงินไป เออ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปเที่ยวก็ได้กิน ได้ใช้ แม่ตุ๊กไม่เคยมีให้อะค่ะ อยากมีสักครั้งนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ความทุกข์ของแม่ตุ๊กก็จะเป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง อยากมีรายได้ แต่ว่ากลับมาอยู่เมืองไทยมันหารายได้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ นะคะ ค้าขายก็เป็นหนี้ ขาดทุน ทำบ้านร้านค้า ก็ขาดทุน ทำเกษตร อย่าให้มันรวย ไม่รวยหรอก พอมีพอกิน เผลอๆขาดทุน กลับไปสู่สภาพเดิมค่ะ หลังจากนี้ถ้าเดินทางออกไปแล้วมันก็จะอยู่ในสภาพเดิม คิดหนักเรื่องเงินเหมือนเดิม ใครเคยเป็นเหมือนแม่ตุ๊กบ้าง นะคะ ตอนนี้แม่ตุ๊กอาจจะเข้าวัยทองแล้วมั้ง เพราะว่ารู้สึกว่าร่างกายอุณหภูมิในร่างกายเปลี่ยนบางครั้งกลางคืนนี่ เพื่อนๆคนไหนเคยเป็นบ้างคะ ร่างกายก่อนที่จะเข้าอุณหภูมิฮอร์โมนของเราเปลี่ยนนะคะ มันร้อนๆวูบๆวาบๆในตัวแล้วก็เหงื่อออกกลางคืนเหมือนเราร้อนเผาเลยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่สบายนะคะ ก็คือมันไม่เป็นทุกคืนนะคะ เป็นบางคืนนะคะ เข้าไปดูใน Google ก็บอกว่าเราน่าจะเข้าวัยทอง <laughs> คงจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ฮอร์โมนเปลี่ยน <sighs> ไปค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกกำลังแรงใจ แม่ตุ๊กก็จะพยายามหาวิดีโออะไรที่มันเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะ ก็คือเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ แล้วก็แม่ตุ๊กก็จะทำหน้าที่การเป็นยูทูบเบอร์ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ บอกเล่าประสบการณ์ บอกเล่าชีวิต และก็พาไปชมวิดีโอเกี่ยวกับการทำไร่ของเกษตรกรท่านอื่นค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆเข้ามาทานอาหารที่พารากอนนะคะ เป็นบุฟเฟ่นะคะ เป็นบุฟเฟ่แล้วก็ไปดูข้างในโรงแรมกันเลยค่ะ ตรงตรงที่ทานอาหารนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราเดินเข้ามาเนาะนะคะ เดินเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินโซนข้างในก่อน ข้างในก็จะเป็นเครื่องดื่มค่ะนะคะ ก็จะเป็นได้เหรอ Zucker
Most Milch? Gut.
นะคะ อันนี้ก็เป็นกาแฟนะคะ นี่ค่ะ hot water นะคะ milk นะคะ แล้วก็ orange นะคะ นี่ก็น้ำน้ำเปล่านะคะ แก้วก็จะวางนี่ค่ะนะคะ hot tea มี tea ด้วยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ coffee เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มี coffee โอ้ของโชว์สวยด้วยค่ะ นะเซพวกงานฝีมือเซรามิกน่าจะใช่เนาะเพื่อน สวยงาม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเดินดูด้านหน้ากัน ตอนนี้สั่งออมเล็ตของเขานะคะ ก็คือสั่งกล้วยกวนเอ้ยไม่ใช่กล้วยกวนเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อไข่ไข่กวนค่ะสามที่นะคะเขาของแม่ตุ๊กแล้วของลูกสาวแล้วก็ของป้าป้าเขาอาหารก็เป็นเอ่อก็จะมีขนมจีน ขนมจีนนี่สามารถทานกับแกงเขียวหวานนะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ปลาถั่วงอกกับหมี่ซัวเนาะก็จะเป็นผัดผักนี่อร่อยมากเลย แล้วก็นี่ค่ะอุ้ยเดี๋ยวอร่อย <laughs> นะคะข้าวผัดค่ะข้าวผัดน่าทานมากเลย อันนี้ก็เป็นข้าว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 สวยนะคะ มีไข่ด้วยไข่ดาวนะคะ นี่แฮมฮอทดอกนะคะนะคะ ถ้าเราสั่งไข่กวนหรือไข่เรียกว่าไข่อะไรไข่ลวกอ่ะเขาก็จะมีนี่ค่ะนะคะ ก็ให้เราได้ราดเนาะต่อไปก็ไปจานต่อไปนั่นก็คือผลไม้นะแล้วก็สลัดนะคะ เราจะมาดูกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ สับปะรดนะคะ แตงโมผักสลัดนะคะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะนะคะ onion onion หมายถึงอะไรนะเอ่อ onion อืมเขาเรียกว่าอะไรเอ่อเอ่อ onion onion แปลว่าอะไรเนี่ยนั่นแหละค่ะนะคะจำไม่ได้แล้วสมองเบลอแล้วค่ะแล้วก็เป็นนี้ค่ะนะคะมะเขือเทศแตงกวาแล้วก็นี่สลัดเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นครีมสำหรับใส่สลัดนะคะ จากนั้นก็เป็นแยม แยมสตรอเบอรี่ แยมสับปะรดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ใครที่จะกินกินขนมปังปิ้งนะคะ ใส่เข้าไปในเครื่องค่ะ
Haben wir da?
ใส่ด้านบนเดี๋ยวก่อนนะ เราจะเอาขนมปังเนี่ย หรืออันเนี้ยพวกเนี้ยนะคะ ใส่เครื่อง ไอตัวเครื่องมันก็จะสายพานวิ่งลงไปรันลงไป เครื่องมันจะวิ่งทั้งบนทั้งล่างนะคะ ความร้อนนะคะ แล้วมันก็จะวิ่งแล้วก็จะเนี่ยของก็จะร่วงลงมาเห็นไหมคะอืมมาแล้วอุ้ยน่าทานกำลังพอดีค่ะ พาชมแค่นี้ อันนี้ก็คือด้านหน้านะที่นั่งนะคะ ก็จะมีทัวร์ขนาดเยอะเข้ามานะ ก็จะเป็นทัวร์จีนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ชาวต่างชาติส่วนมากจะเป็นยุโรปก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตึกฝั่งนู้นที่แม่ตุ๊กเดินเดินข้ามมานะคะ อยู่ไม่ไกลกัน เดินข้ามมาฝั่งทานฝั่งนี้นะคะ นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ